สบายดีพี่น้อง ข้อยเองเขยลาวเมืองนอก มื้อนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่มาให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง ที่ห่างหายไปหลายอาทิตย์ที่บ่ได้ลงเนาะ ก็ย้อนว่าบ่มีพระมาให้เบิ่งพี่น้อง มันเบิดละ จักสิเอาพระหยัง แต่มื้อนี้ได้เหรียญหลวงพ่อคูณมาให้ชมพี่น้อง งามๆ พี่น้อง เหรียญเนื้อทองแดง ลงดำ ผิวแบบงามๆ เลย โอ้ย เบิ่งดัง เบิ่งดังพี่น้อง ยังบ่ได้ ยังสวย ลูกตาอีก โอ้โห เลิศพี่น้อง งามคม สวย รุ่นนี้หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ รุ่นทหารเสือราชินีพี่น้อง เนื้อทองแดง งามๆ เบิ่งฮอยตัดพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้บรรยายดอกเด้ ที่เอาพระมาลงให้เบิ่งนี่ก็ย้อนว่าบ่มีอีหยังสิให้เบิ่งพี่น้อง เพราะข้อยเฮ็ดอีหยังก็บ่มีคนเบิ่งหั้นนะ บ่มีคนเบิ่ง บ่มีคนติดตาม มันก็หาเอาพระนี่มาลง เห็นบ่ ฮอยตัดพี่น้อง ตัด โอ้เย โอ้เย ผิวงามเลยพี่น้อง พยายามจับขอบ บ่ให้จับเหรียญพระ นี่ รุ่นทหารเสือพี่น้อง ปี 36 ผิวยังงามเลย เบิ่งขอบตัดพี่น้อง เบิ่งขอบ คมพี่น้อง หูเหรียญ เบิ่งในหูพี่น้อง ในหู เบิ่งหน้าหลวงพ่อคูณ ส่วนใหญ่ก็ให้จำหน้าหลวงพ่อนี่แหละพี่น้อง คันผิดแปลกไปจากหน้าหลวงพ่อแล้วก็วางเพิ่นละ บ่นิมนต์เพิ่นมาเฮือนละเด้ นี่นะ ก็มีหลายองค์อยู่พี่น้อง เอามาให้เบิ่ง ส่วนหลายข้อยมักหลวงพ่อคูณเด้ ข้อยก็จะมีหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนี่ดีสารพัดพี่น้อง สารพัดดี ชื่อค้ำคูณพี่น้อง ชื่อคูณ ชื่อหลวงพ่อ นับถือเพิ่นมาหลายสิบปีละ แล้วข้อยก็คอลเลกชันเก็บแต่หลวงพ่อคูณ แต่บ่แม่นรุ่นแพงดอกพี่น้อง รุ่นพระหลักร้อยเด้ ข้อยเก็บนะ ราคาหลักหมื่นหลักแสน ข้อยบ่มีเงินไปตามเก็บเพิ่นดอกนะ ข้อยก็เลาะเก็บตั้งแต่พระหลักร้อยนี่แหละ พระหลักร้อยก็ดีพี่น้อง พุทธคุณเนี่ยหลักล้านเลยล่ะ เพราะว่าก็หลวงพ่อคูณเพิ่นปลุกเสกเนาะ บ่จำเป็นดอก เอามาขึ้นห้อยคอซื่อๆ อย่าวิ่งตามกระแสเถาะ พระราคาแพงๆ หั้นนะ พระหลักร้อยคือข้อยนี่มาขึ้นคอนี่ นี่หลวงพ่อคูณ เห็น พระหลวงพ่อคูณพี่น้อง รุ่นทหารเสือราชินี สวยงาม ตามท้องเรื่อง เอาเบิ่งเอาแล้วจดจำเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นนี้ก็ดีเลย รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณดีพี่น้อง ฟังแต่ว่าทหารเสือราชินี ถ้าเฮ็ดให้พระ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ ขึ้นแบบนี้นะ คำว่าเจ้าชีวิตกับราชินีแล้วนี่ ต้องดีแน่นอน ดีแน่นอน ผิวงามพี่น้อง นี่บ่ได้เอามาขาย บ่ได้มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ แค่เอามาให้เบิ่งซื่อๆ เด้อ มีเหรียญเดียวพี่น้อง ทหารเสือ 2536 หลวงพ่อคูณ สวยงามเลย เอาพี่น้อง มื้อนี้มีเหรียญให้เบิ่งแล้ว